การปักหมุดบอกพิกัดที่อยู่กลุ่มเปราะบางผ่านแอปพ้นภัยของอสม.ถือเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญและมีคุณค่ายิ่งนักค่ะเพราะช่วยลดความซ้ำซ้อนการช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยพิบัติในพื้นที่ต่างๆได้เป็นอย่างดีนับตั้งแต่มีการแจ้งค่าพิกัดปักหมุดผ่านแอปพ้นภัยทำให้เกิดการบูรณาการขับเคลื่อนการใช้งานฐานข้อมูลภัยพิบัติและระบบภูมิสารสนเทศเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในการให้ความช่วยเหลือเข้าถึงกลุ่มเปราะบางได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นโดยปัจจุบันภาคีเครือข่ายทั้ง 19 หน่วยงานได้นำข้อมูลปักหมุดที่อสม.ทั่วประเทศร่วมกันวางรากฐานแจ้งพิกัดในแอปพ้นภัยไปใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่องทำให้กลุ่มเปราะบางได้รับการดูแลและช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ
เราเอาตำแหน่งปักหมุดไปลิงก์กับระบบของเรา อย่างเช่น ถ้าเกิดเราจำเป็นจะต้องตัดกระแสไฟฟ้า จะต้องมีการเตรียมเครื่องสำรองไฟให้เขาก่อนที่เราจะตัดกระแสไฟฟ้า กรณีที่เกิดอุทกภัยต่างๆ เราจะต้องย้ายมิเตอร์ให้สูงขึ้น เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ใช้ไฟด้วย
เรามีแอปพลิเคชันของ FFM คือ Field Force Management เพื่อที่จะบริหารจัดการลูกค้ากลุ่มเปราะบางนี้ ร่วมกันกับแอปพ้นภัย เราก็จะสำรวจข้อมูลลูกค้าที่กลุ่มเปราะบางนี้ใช้เครื่องมือแพทย์ เพื่อที่จะเอาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไปรองรับเวลาเกิดปัญหา ไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยกรณีใดก็ตาม ถ้าเกิดลูกค้ามาแสดงสิทธิ์ เราก็จะงดการตัดไฟในรอบ 3 เดือน
การจัดการสาธารณภัยนะครับแอปพ้นภัยเนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่ดีนะครับที่เราจะได้ทราบว่ามีกลุ่มเปราะบางเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตรงไหนบ้าง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเป็นไปตามแผนที่เรากำหนดไว้ และขณะเกิดภัยเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปจัดการ และก็เผชิญเหตุช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เป็นกลุ่มเปราะบางได้อย่างทันท่วงที
ไม่ว่าพื้นที่จะใกล้หรือไกลการเดินทางยากลำบากแค่ไหนอสม.และภาคีเครือข่ายทั้ง 19 หน่วยงานรวมถึงสภากาชาดไทยที่จะส่งชุดของขวัญทานน้ำใจมอบให้กลุ่มผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ที่ได้รับการปักหมุดทุกรายและกระทรวงมหาดไทยที่ขอความร่วมมือผ่านจังหวัดและอำเภอต่างๆจัดชุดปฏิบัติการประจำตำบลร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำตำบลและอสม.ลงพื้นที่รวมพลังแจ้งค่าพิกัดปักหมุดผ่านแอปพ้นภัยเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งช่วยส่งเสริมให้ฐานข้อมูลภัยพิบัติและระบบภูมิสารสนเทศมีความชัดเจนและครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศรวมถึงยังช่วยให้การขับเคลื่อนงานด้านสาธารณสุขชุมชนมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วย